พระองค์สามารถสั่งประหารชีวิตผู้กระทำขัดพระราชโองการด้วยการกล่าวคำว่าอ้าวเพียงคำเดียว จึงเป็นที่มาของพระนามเจ้าชีวิตอ้าว
ต้องมีกงสุล ลงมาดูแลถึงที่ ก็ส่งกงสุลอังกฤษ มาที่เชียงใหม่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สยามซึ่งคิดอยู่แล้วก็ต้องระแวงใช่ไหมครับโอมาแล้วจะขยายอะไรนี้แบบนี้เนี่ย สยามก็เลยส่ง ขุนนาง ระดับสำคัญ มาดูแล เชียงใหม่และลำปางเป็นครั้งแรกทำสัญญาเชียงใหม่ฉบับที่2 2426ปรากฏว่าอำนาจของสยามกับอังกฤษในการจัดการ ไม้เพิ่มขึ้น ถึงตอนนี้ เจ้าหลวงเชียงใหม่และลำปางไม่มีรายได้แล้ว
ช่วงเวลาที่เชียงใหม่และหัวเมืองล้านนากำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อยู่นั้น ในปีพุทธศักราช 2416 อังกฤษและสยามได้ตกลงทำสนธิสัญญาฉบับแรก และเป็นปีเดียวกันที่พระเจ้าอินทวิชยานนท์ราชบุตรเขยของพระเจ้ากาวิโลรสสุริยวงศ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากรัชกาลที่ 5 ให้ขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่ 7 และยังเป็นปีเดียวกับการประสูติเจ้าดารารัศมีผู้เป็นสุขุมารทาสในฐานะพระธิดาเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ที่เกิดกับแม่เจ้าทิพเกสรพระธิดาองค์โตของพระเจ้ากาวิโลรสสุริยวงศ์
เจ้าอินทวิชยานนท์มีภรรยาแล้วข่าวบอกว่าหลังจากนั้นครั้งนี้ก็เป็นการจัดแต่งเจ้าฟ้าจึงให้เอาภรรยาแลกเป็นทรัพย์นะครับแล้วก็มาแต่งกับเจ้าที่เกสรซึ่งเป็นลูกเจ้ากาวิโลรสเป็นคนแข็งแกร่งเป็นคุณพ่อมากแล้วก็ไม่มีลูกออกจากเจ้าดารารัศมีเจ้าอินทวิชยานนท์นะครับเขียนก็ได้เอกสารทั้งหมดที่ใช้นี้โต้หมด ตอบรับหมดเลยแสดงว่าการศึกษาก็ไม่ได้ดีนะครับแต่ดูรูปถ่ายแล้วหน้าตาดูหล่อ เจ้าที่เกสรเป็นแม่ของเจ้าดารารัศมีเจ้าคนนี้หรืออาจจะเป็นบุคลิกแล้วนะครับคิดว่าสั่งสอนได้อย่าลืมนะครับลูกของเจ้ากาวิโลรสมีหลายองค์ เจ้าที่เกสรก็เป็นหนึ่งลูกของเจ้าคนอื่นก็มีหลายคนทำไมมาได้คนนี้ ทำไมเขยจึงขึ้นมาเป็นเจ้าหลวงคนแรกอันนี้แปลกมากแล้วผมคิดว่าบทเรียนของการมีเจ้าเมืองที่แข็งแกร่งเช่นกาวิโลรสหรืออนุวงศ์ที่ลาวอะไรเนี่ยนะทำให้สยามต้องสรุปบทเรียนแล้วว่าเราต้องหาคนที่สั่งได้ จึงมาเป็นอินทวิชยานนท์ หลังการทำสนธิสัญญาเชียงใหม่ฉบับที่2ผ่านไปในปีรุ่งขึ้นพุทธศักราช 2427 การปฏิรูปการปกครองล้านนาก็เริ่มเข้มข้นขึ้นภายในวัดมี
สิงหนจะจัดวัดให้พระสงฆ์คณะไทยทำนุบำรุงให้อยู่เป็นผาสุก เพราะเขาพากันระอาพระสงฆ์ของเขาที่แตกหมู่แตกก๊กกัน และความประพฤติก็ไม่เรียบร้อย การปกครองก็ไม่สิกขา พระชินวรวงศ์ทรงพยายามรวมนิกายให้อยู่ภายใต้คณะสงฆ์ไทย ด้วยการผลักดันชาวพุทธลังกาให้ถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่กำลังจะเสด็จพระราชดำเนินผ่านลังกาเพื่อประพาสยุโรปครั้งแรกในเดือนเมษายน 2440 พร้อมกับเป็นแม่งานเตรียมการรับเสด็จอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ 10 นาฬิกาของวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2440 ณ ท่าเรือเมืองโคลัมโบ ต่างคาข้ามไปด้วยผู้คนหลายพัน
ที่เดินทางเข้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่เสด็จพระราชดำเนินมาถึงที่เรือที่เรือพระที่นั่ง พระเสด็จเป็นไปอย่างโตเสด็จพิเศษที่พร้อมแต่สวรรค์เสด็จเรือพุทธศักราชที่5ทรงพระราชและราชินีสถานภพอาจารย์วิภาสุขนาการส่วนที่ตกดูแลเป็นพรส่งจะเป็นหนึ่งเดียวกันซึ่งจากนั้นราชการของราชินีก็จะต่อไปจะรับไปพิจารณามีที่สำนักงาน
ในวันนั้นว่า ขึ้นกระไดแคบๆไปอีกชั้นหนึ่งจนถึงชั้นบนที่ห้องพระทันตธาตุในนั้นจุดไฟดวงเล็กไว้สัก3 ดวงหรือ4 ดวงหน้าต่างก็ไม่มีตั้งใจจะให้มืดทีเดียว พวกฝรั่งทั้งผู้ชายผู้หญิงดันเข้าไปก็หลายคนพระก็หลายตาท้องโตคนหนึ่งก็กินที่เท่า3 คนแกเข้าไปถึง8 คนคนเราเข้าไปได้2-3 คนนอกนั้นเบียดคลักกันอยู่ข้างนอก ฉันจุดเทียนรุ่ง2 เล่มจะหาอะไรปักก็ไม่มีจะติดกับโต๊ะก็ดูเหมือนแกไม่เต็มใจกลัวจะสว่างไป เขารื้อพระเจดีย์เอามาใส่ไว้ในครอบแก้วแล้วพระเจดีย์องค์ใหญ่นั้นจะย่อมกว่าพระเจดีย์ที่วัดบวรนิเวศไม่มากนัก ตาไหลทองมีสังวานพม่าบ้างอะไรอีกบ้างดูไม่ทันและไม่ใคร่เห็นถนัดคล้องอยู่เป็นพวงใหญ่ ดูเหมือนมีพลอยดีๆมาก องค์รองลงมาดูไม่ใคร่ถนัดพวกท้องโตบ้างพระบ้างเดินยุ่มยุ่มย่ำย่ำเหมือนจะกลัวเราแกะเพชรแกะพลอยหรือขโมยใส่กระเป๋า เขาหยิบมาให้ดูองค์ในประดับเพชรแลทับทิมมีลุ้งประดับประดาเพชรพลอยอีกชั้นหนึ่ง กับเอาพระแก้วสีเป็นมรกตจริงๆหน้าตักสัก4 นิ้วมาส่งให้ดู ไม่ทันเห็นว่าจริงหรือปลอมมันมารับเอาไปเสียแล้ว คัมภีร์ลายทอง2 ผูกที่กรมดำรงว่าเป็นของพระบรมโกศนั้นได้ดูผูกหนึ่งที่เป็นหนังสือขอมดอก
Okay? Yes. Some people don't real history. That's wrong. You must find real history.
สวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 ซึ่งพระชินวรวงศ์ทรงบันทึกถึงความรู้สึกในขณะนั้นว่า เป็นดังนี้ เดิมเจ้าสายบอกว่า
แป๊บนึง
เจ้าปานว่าเธอชอบว่าจะไปอยู่เปล่าๆทำไมมาทำการด้วยกันเถิด แต่ครั้นจะกราบทูลเรียน